ว่าอยู่แถวนั้นแหละ ก็คือเอาเสื้อผ้ามาสวัสดีครับ แล้วก็มากับแฟนแมนยูตัวจริงเกาะขอบรั้วปีศาจแดงครับ วันนี้พูดประเด็นสั้นนะ <coughs> เกี่ยวกับสโมสร ให้เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามกดส่งดาวให้ด้วยนะครับแฟนแมนยูตัวจริงห้ามพลาดนะครับแล้วดากอนเสื้อแมนยูสิ้นเดือนนะดูจะซื้อมาประมาณสี่ชุดอะยังไม่ได้ซื้อนะครับ วันนี้จะพูดประเด็นเกี่ยวกับเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันนะโดนปลดออกจากทูตของสโมสรนะครับ ที่ว่าจ่ายสองล้านปอนด์นะเขาบอกว่าเซอร์จิมจะเอาไปจ่ายนักเตะล่างๆต่ำๆเลยนะ เลยต้องปลดมีมีมีข่าวว่าปลดพนักงานสองร้อยห้าสิบคนมี อ่ามีปลดนู่นนี่นั่นหลายๆอย่าง ต้อง save ค่าใช้จ่ายครับไม่มีใครเข้ากล้องไว้แป๊บนู่น <laughs> นะ save ค่าใช้จ่ายนะครับขอของลูกปีศาจแดงนะครับ อ่าเซอร์เอ่อเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันก็โดนปลดแต่เขาก็อาจจะมาดูดูมั่งไม่ดูมั่งไงเนาะแต่ว่าโดนปลดตอนนั้นนะที่ว่าเป็นทูตเนี่ยเขาก็เขาก็ต้องมาประจำอยู่แล้วแต่นี่โดนปลดไม่ไม่จ่ายท่านเซอร์ก็ตามสภาพทำกับเซอร์ของข้าพเจ้าได้อย่างไรตำนานนะครับทำให้สโมสรดีขนาดนี้เขายังไม่เอาเลยเลยฝากไว้คิดด้วยนะครับเกเซอร์ด้วยเซอร์จิมแรมกิตด้วยคืออะไรครับทำกับบรัสเก่าผมได้ยังไงเฟอร์กี้นะครับป๋านะครับนะไอเอริกเทนฮากเนี่ยอ่ะโทมัสทูเคอร์เนี่ยตอนเนี้ยไปอยู่ทีมชาติอังกฤษแล้วเรียบร้อยแล้วฟาบิโอโรมาโน่ยืนยันแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวจะลงให้ดูนะไปเป็นคุมกุนซือทีมชาติอังกฤษเขาจะทำให้ดีที่สุดเพื่อจะได้ไปแชมป์อ่าอะไรนะบอลโลกนะแล้วก็อ่าอะไรนะอังเดรโอนาน่าได้นักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนกันยานะครับทั้งที่ที่สถานการณ์ทีมไม่ค่อย work และเอริกเทนฮากเนี่ยกลับมาเนี่ยอย่าคำนึงถึงว่าคุณจะต้องชนะเท่านั้นนะเอาง่ายๆวันนี้เจอในบ้านเบรนท์ฟอร์ดนะคุณต้องชนะนะครับบอกไว้ก่อนถ้าคุณอยากอยู่ต่อเสมอไม่ได้นะสองสามนัดต่อไปจากเนี้ยคุณต้องชนะเท่านั้นคุณแพ้เมื่อไหร่คุณเสมอเมื่อไหร่เต็มตัวโดนเก้าอี้ร้อนปลดแน่นอนแล้วก็อาจจะเอารุดฟานิสลอยมาชั่วคราวแล้วก็ค่อย ค่อยๆหาคนใหม่แต่เขามีไว้ในใจแล้วแหละทูเคอร์ไม่ได้อยู่ว่าซีดานนี่เขาขอความชัดเจนก่อนก็ยังไม่แน่ใจ คนอื่นก็มีรอดูนะครับว่าใครจะได้อยู่ใครจะได้ไป มีหลายคนแล้วอืม โอเค ใครเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามกดส่งดาวให้ด้วยนะครับ <coughs> ประเด็นหลักๆก็มีแค่นี้แหละ ตอนนี้ที่เจ็บนะครับ บอกสั้นๆว่าที่เจ็บตอนนี้มี อะไรอะคอมบีเมนู นะครับแล้วก็อะไรนะ เห็นเขาว่าอุกาเต้กลับมาจากทีมชาติก็เจ็บ กานาโชผมยังไม่เห็นไม่แน่ใจว่าลงซ้อมหรือเปล่า ว่าเจ็บหรือเปล่าแต่ อ่า แรดฟอร์ดปกติเขานี่ฝึกซ้อมตอนไม่ได้ไปทีมชาติ นะ อ่าอามัดเตเลโยรอดูก่อนนะครับถ้าไม่ได้ก็ต้องเป็นแอนโทนี หน้าเป้าก็เป็นลามุดไฮลุนนะ ตอนนี้ถ้าดีๆเลยนะ พอเซอร์เซ่เนี่ยต้องฝึกอีกนิดยังยิงไม่ค่อยได้เลยครับต้องให้ลุดฟานเนสลอยฝึกเล็กน้อยนะครับ โอเคครับผม ไม่มีอะไรมากแล้วจ้าส่วนมาเลเซียลงมาซ้อมอ่ะก็ได้ลงบ้างเถอะเพราะว่า เขาขาดแบ็กซ้ายอยู่แบ็กขวาธรรมชาติมีมาสตาอุยกับดาโลก็ลองดูถ้าถ้ามาเลเซียไม่ได้ลงก็เหมือนเดิม ดาโลก็อยู่ซ้ายขวาก็เป็นมัสตาอุย กองหลังก็คงเป็นมาร์ติเนสนะ มาร์ติเนส แล้วก็มัตไทเดลินหรือเปล่าหรือจะเป็นแม็กไกวแม็กไกวเขาว่ามีข่าวว่าจะโดนขายนะครับเดือนมกราตลาดมกรานะ คืออาจจะขายถูกลง นะครับ รอดูเอาละกัน เพราะว่าอาจจะไม่ได้อยู่ในแผนเทนฮากประมาณนี้หยิบยืมตอนที่ว่าคนนู้นคนนี้เจ็บ แต่เทนฮากก็อย่างว่ามาร์ติเนสเนาะ ไทเดลินอย่างนี้ เลนี่โยโรเห็นเขาว่าลงมาซ้อมส่วนตัวแล้วแต่ยังไม่ได้ซ้อมหลักเลยนะ ก็รอดูนะครับเลนี่โยโร รอดูลุชชอนี่มีสิทธิ์อาจจะได้โดนที่ขายตอนเดือนมกรานะเพราะเจ็บนานเกิน ลงก็ยังไม่ได้ลงเจ็บก็บ่อย รอดูนะครับเพราะว่าบอกเลย แมนยูยุคนี้เน้นเด็ก เน้นอายุไม่เกิน ประมาณไม่เกินสามสิบเต็มที่นะ ถ้าเกินสามสิบขึ้นไปอ่ะแม่งขายหมดอ่ะ จริงบอกตรง แม่งจับขายมันเอามันเน้นเด็กนะครับ แมนยูยุคนี้นะครับแต่ก็รอดู ยุคนี้ก็ยังยังดีกว่ายุคก่อนอ่ะ โอเคนะครับ แล้วก็มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม ไปแล้ว